ก็สวัสดีครับผม joker515 นะครับอยู่เกม HoN นะผม กับฮีโร่ Ichor นี่ครับผมก็เป็นตัวที่ ไม่ค่อยได้เห็นกันเลยนะครับอ้าวเดโบว่าไงเดโบอ้าวเจอพุ่งใส่แล้วตุยเลยฮะ กีนิกช่วยไม่ทันนะจะช่วยทันตันใส่ต้นไม้เนี่ย อาจจะโดนป้อมตีครับโอ้โหแล้วคีสิต นะครับก๊อป skill ลำเพจล็อกมา ลุมอยู่ 2-1 ไม่ถือว่าลุมแล้วทันเดอร์มาช่วยฮะผ่าโคตรแรงเอาตายแทนเฉยครับกีสิตงงไปดี โอ้โห แข็งอยู่ ยังไง ก็อัพเป็น1นำนะฮะเวล7ยังไม่อัพ ulti เลย ulti อัพยังไม่ต้องก็ได้อัพ1นำไปก่อนครับ ulti มัน ต้นเกมยังไม่เท่าไหร่นะครับมันไม่ได้ออไฟ ฝั่งเราก็มีทันเดอร์นะครับ Ichor ลัมเพนนะครับเต้าฟินแล้วก็กาดินะ ฝั่งตรงข้ามมีเดโวกินิกนะครับกลางผี แล้วมีคิเนซิสนะครับข้างล่างเป็นแม็กมัด ตัวนี้ก็เป็นตัว sup tank น่าจะเป็นแบบตัวเดียวในเกมเอาที่ sup ด้วยแทงด้วย <laughs> sup tank ก็คือตามความหมายเลยนะครับคอย sup damage ให้แบบ carry อะไรหรือตัวอะไรก็ได้นะครับช่วยแบ่งเบา damage ประมาณนี้ โอ้ยเจอพาเข้าป้อมมาโอ้ทันเดอร์ผ่าเอโวดึงโดนนะมีคน warp นี่ฮะพุ่งเข้าใส่ศัตรู สวยครับ ได้ kill อยู่แมงมัดมา โอ้ยโดนผ่าโคตรแรง ได้ไหมเอ่ย แมงมุดหนีฮะแล้วบอดฟ้าใส่ฮะทีเดียวโอ้โห พกบอดติดตัวด้วยเหรอเนี่ย พ่อหนุ่ม มันงงเด มากินิก อ้าวผลักไปไหน ผลักไปไหนพุ่งใส่ ยังไงไล่ตีต่อ ชิบหายแล้ว ตาย ตายไหมรอ skill โอ้ยทีเดียว นี่ฮะพยายามตีสู้แล้วเจอกีนิกผลักแล้วไม่รอดนะครับผม แม่รอดชิวเฉียบมาได้หลายทีแล้ว รอเกิดแป๊บนึงฮะ skill หนึ่งนะครับก็คือกดใช้ใส่ศัตรูนะครับก็จะมี damage แล้วก็ slow สมมติว่าเรากดใส่ใครนะครับแล้วเพื่อนไปตีตัวนั้นต่อเนี่ยเพื่อนจะดูดเลือดด้วยนะฮะดูดเลือดเป้าหมายที่เรา skill หนึ่งไว้นะครับ skill 2ฮะใช้กระโดดได้ใส่เพื่อนนะครับหรือใส่ศัตรูใส่เพื่อนก็จะดูดซับ damage นี่ฮะ 30% ความเสียหายครับแล้วก็ debuff แทนเพื่อน โดดใส่ศัตรูก็ได้เหมือนกันนะฮะมี damage เนี่ยโดดปุ๊บ อันนี้โดดช่วยเพื่อนนะครับเอาสวย ไปไหนเดโวผมแมงมันมาพอดีแมงยมฮะ ยมเอ้า นี่ cancel ก่อนนะฮะเดินก่อนยมเสร็จก็ยมไม่เสร็จดี ยังไง ไปไหนคีสิต รอ skill นี่แป๊บหนึ่งครับผม มาครับมีโดดแล้วครับโดดไหม โดด ถึงเปล่าถึงเปล่า เอา Thunder พาให้แล้วฮะโดดถึงครับแล้วเรียบร้อยครับล่วง เอาเปิดดันครับ skill หนึ่งใส่ มา โอ้ยถอยก่อนไม่ไหว Thunder Rampage ลังมาช่วยครับ Thunder ผ่าแล้วก็ไปตีสวนโหได้คิวเฉยครับไปไหนครับเดโวครับไล่ตีอยู่ฮะแต่ว่า damage อันบางเบาแต่ skill ได้เจ็บอยู่นี่ Thunder พาแรงอยู่ต้นเกม มี mana แล้วพาหัวไป จ้าเอ๋นี่พาหัวเจอ โอ้ยโหโดนกัดช่วยตีหน่อยช่วยหน่อยครับแล้ว Thunder ได้ไปนะฮะ ถึงไหนแล้วโดดใส่เพื่อนโดดใส่ตัวมี damage นะครับ โดดใส่เพื่อนก็ดูซับ damage เพื่อนแล้วก็ debuff ถ้าเราโดดใส่ศัตรูนะครับมันจะลิงก์ debuff ของ Ichor เข้าสู่ศัตรูด้วยนะฮะเนี่ยสมมุติโดดใส่ผีนะฮะแล้วใครมา stun เราผีแม่งโดน stun ด้วยนะครับ ทีเดียวผี แรงเฉยครับเฮ้ยมันแรงอย่างวะ ดูดิ <laughs> Thunder ต้นเกมแรงอยู่แล้วนะครับแต่ Ichor แรงเฉยอะ เดโวกดเห็นมาครับ เอาไปนั่งกลางไม้นะครับแต่ไม่รู้วันนี้จะเล่นเป็นสายอะไร ต่อมา skill 3นะครับ skill 3ก็ถ้า พวกลด damage ที่ได้รับนะครับ ถ้ามีเรียกว่าอะไรมี debuff มี buff แย่นะครับมันก็จะ ลดความเสียหายด้วยนะครับ นะครับเจอยกลอยล่วง ตายไหม โดนสวน โดนกัดแอะไม่รอดได้ไหม Thunder เอา Thunder เอาให้ได้ Thunder ทีเดียวตัวนี้ได้แน่แล้วเห็นล็อกแล้วแต่ว่ามาหน้าไม่มี มี ulti เปล่าไม่น่าจะมี ตัว nerf เปล่าไม่รู้เราเคยมีคลิป Ichor แบบ 5-1 อะไรเงี้ยแบบเถื่อนๆอะมันโดนแบบ buff เต็มนี่เลยอะ buff เต็มช่องนี้เลยประมาณ 7-8 อย่างอะ กลายเป็น damage แม่งตีไม่เข้าเลย นะฮะแต่ว่าปัจจุบันอันนี้ up 2อยู่เดี๋ยวดูว่า up 4เนี่ยนะครับมันจะลดความเสียหายสูงสุดกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ นะฮะบวก 6% ต่อแต่ละ debuff มี1 buff มี1 buff โดน damage เบาขึ้น 6% 6% สูงสุด 29% นะครับ ไปไหน ถอยกัน ไม่รอดแล้วรถมาลำปาง โอ้ยโอ้โหมา cancel ทันเอ้ย ดัดเยอะจ้าโอ้โหไม่ไหว 3-4 ตัวเรียบร้อย แล้วทันเดอร์หลุดดอกเฮ้ยทันเดอร์อย่าเพิ่งหลุดดิทันเดอร์กำลังคู่หูเลย ทันเดอร์กดไป8แล้วฮะ Ichor 10เล่นบนกำลังมัน หนีไปแล้วครับ เล่นบน อยู่ไม่ไหว เดินพาหัวแตก ไงแล้วฟินนะเอาเอลเดอร์มาเลย เอาปอมรายการไม่มีใครมา แล้วเพจรอครับฟินผู้ยิงสวย ไปก๊อป skill ใครจะก๊อป skill แรมเหรอ เราเจอยกลอยฮะ ซูมเบี้ยงโอ้โหล้วง
Our building is pulling aggro, man. Dude.
อ้าวดึงมาโดนด้วยกาดีการป้อมตี แล้วผลักไปตันเรียบร้อยครับไม่รอด ประเภทรอใครครับลองแมงมัด อ้าวเสียบไปแล้วด้วยอย่างนี้โดนดิ ไม่น่าได้อันตีไม่มี ได้ไหมมุด มาดู Ichor ดีกว่าครับตรงกลางน่าจะมีประเด็น ออกดูดเลือดเหรอเล่นสายอะไรวะเนี่ยสายตีเหรอ
Dude, Hellborn Freddy's destroyed Legion Tower.
โอ้ยทันเดอร์พา <laughs> เดโวดึงมากัดนะครับ โอ้ยผี ulti โคตรแรงเดโวจะตายแล้วเอ้าเจอทุก skill แล้วครับ เจอยกลอยข้างหลังเพื่อนโดนเอ้าเร็ว skill หนึ่งใส่ให้เลยครับยิงยิงโอ้โหฟินมาพอดีไล่ตีต่อครับ skill สองมาโดดใส่เรียบร้อยทันเดอร์พา แข็งมันแข็งด้วยตัวมันเองอยู่แล้วอ่ะด้วย skill 3ครับ
Protect the Legion. Through the blessing of
ตอนนี้อ๋อ 45% นะลด debuff สูงสุด 45% 10% ต่อ1 buff อะต่อ1 debuff อะ debuff ก็เยอะแยะมากมายในเกมนี้ส slow นะครับ อะไรก็ตามนะที่ขึ้นตรงนี้ เนี่ย อะไรที่เป็นสีแดงอ่ะ1ต่อ1สีแดงอ่ะลดไป 10% อ่ะ แบบพิษเพิร์ดอะไรเงี้ยแม่งนับหมดอ่ะที่เป็นสีแดง buff แดงอ่ะ อ้าวชิปหายแล้วไม่น่ารอดเปิดหน้ากากต่อฮะ เรียบร้อย ซับโยนไม่ไหวซับโยน ใครโยนวะ เศร้า มึงตาย3ตัวเลยคิวแล้ว10กว่า แม่งบวกอย่างกับมิสฟอร์นะครับโอเคเราเกิดแป๊บหนึ่ง มาเกิดมาแล้วเป็นกันเวทนะครับ
Hellborn Freddy's destroyed Legion Tower.
ปลาอุ้ยโดนมาลำปางโคตรแรงเจอฟินซูมปลาเอ้ย นี่แล้วมีคันนิดนึงนะ38อ้าวโดนละกาดิแล้วเพนล็อกต่อครับโหเดโวดึง Ichor มาโดนกัด ฟินยิงหน่อยเพื่อนอ้าวครับยังไงจังหวะนี้โดน <laughs> ตีต่อเก็บ2
Our building is pulling aggro, man.
แล้วเพจ ชนผีเข้าไปครับผม ฟินพูให้เจอแมงวันเสียบฟินยิงไปฟินตีเอ้าจังหวะได้คิวพอดี โอ้นี่ไว้ไหนครับแมงมัดแมงมัดตุ๊กตาเหรอ สายอะไรก็ไม่รู้นะครับ
There are things the Hellborn do that would make most veteran soldiers afraid.
เอาเป็นเบลดอ ดูดเท่าไหร่เนี่ยอัพเต็มแล้วดูด 30% นะครับ skill 2โดนใส่เพื่อนดูด 30
I must protect the Legion.
ลิงได้กี่วินะฮะ6วินาทีนะครับซับให้เพื่อนได้6
I cannot let calamity coerce me anymore.
วินาที ก็ 30% มัน
Flow with the land.
ไม่เยอะนะ30ความเสียหายและ debuff แทนนะครับ ก็นิดหน่อย 30% ช่วยได้ประมาณนึงไม่ได้ช่วยได้เยอะน่าจะสักครึ่งหนึ่ง50ไป50 50 เหลือ50เยอะไปผม30น้อยไปหน่อยนะครับในการซับ damage ให้เพื่อน
The Legion.
แต่มันแม่งงานนี้แม่งก็โดดใส่ศัตรูอย่างเดียวเลย นะครับมี damage แล้วก็ลิง buff เสีย
Soul.
แล้วครับโอ้โหทันเดอร์พาเปิด map ให้ก่อน เจอเดโวกัดครับ มาเปิด ulti สู้ โอ้ยโดนจงโดนจมโดนต่อครับแล้วยังไงผี ไอเดโวชอบกัด Ichor จังไม่รู้เป็นห่าอะไร ไม่ไปรอกัดตัวอื่นบ้างนี่ไงโดนดิ <laughs> ชอบกัดของแข็งเหรอนะ ชอบกินของแข็งเหรอ เดี๋ยวฟันแตก Ichor โดนเดโวกัดอย่างเดียวเลย
Flow with the land.
ไปครับล้างดีกว่า ฟินอะไรดับแดงฟินแม่งได้ยิงฟรีตอน นี้
I must not fail. If I am steadfast, so will knowledge me.
อ้าวโดนดึงไปแล้วกาดิยังไงโดดช่วยหรือโดดยังไงโดนใบโดนใบ <laughs> เรียบร้อยนะโดดไม่ได้ไงเฮียโดนผีใบ
Legion Freddy's destroyed Hellborn Tower.
พูไปแล้วโอ้โหสู้เปล่า ตัวฟินเพื่อนรักอยู่4ตัว ต่อยดีกว่า
Flow with the land.
นี่โดดสวนเข้ามาเลยครับ ฟินผู้ยิงสวย ฟินยิงไปฟินมีแยกล่างเหรอแจ๋วที่ฟิน ฟินกูร่วงมาเนี่ย ครับตอนนี้นัวอยู่เปิดอันตี้ครับ เก็บกินิกไปได้ฮะแล้วเพจจับผีอยู่ตี ได้ไป2
Red Nose coming at you!
ล็อกเดโวต่อ
I must not fail.
แล้วเพจเมทาฟ้าแล้ว ทีเดียวป๊าบ ตอนนี้18 นาทีเราไป19แล้ว
Where I am most needed.
มาไปไหนเอางูลบหลีกมานะครับไม่รู้สายอะไรอะไปหลบฟินได้หลบยิงฟินอ่ะ
I must not fail.
ถอยก่อน
Our building is pulling aggro, man.
Where I am most needed.
ของข้าม damage ไม่ค่อยมีแล้วแฮร์รี่อยู่กินอีกกับบังให้เหลือตัว skill ตัวตันตัวแทงนะครับ damage ยังไม่มี แต่ผีอ่ะ มันกัดแรงนะต้นเกมอ่ะ
Guide me. Foul desecrator! You face holy wrath!
ได้ถูกตาหน้าว่าเพิกเฉยอ้าวทันเดอร์ โอ้ทันเดอร์อย่าหลุดนะเหี้ยทันเดอร์นี่
I must
กำลังเกริดเลย พาหัวแตกอะ
protect the Legion.
ทันเดอร์ดุดแล้วอาจจะมีเกมเปลี่ยนเล็กน้อยหรือเปล่าโอ้โห ฟินแยกล่าง ยิงฟรีอีสปอร์ต
I must be resolute in my faith that soul will give me strength
ไปเข้าห้องน้ำว่าทันเดอร์
to protect the Legion.
โดนเตะนะ มาโดดใส่นะตีต่อพุผียังกัดไม่เข้านะครับตอนนี้
Guide me.
แมงมัดว่าไงแมงมัดแมงมัดแมงมัดเอ้ยรอเฉยเอากาดิ แม่เหลือ20แล้วเหมือนเอ้ยกินิกวิ่งมาจะเอาครับ เกือบตรุย
I must not fail.
ออกอะไรควานเต็งดูดใหญ่เหรอ โอ้ดูดใหญ่เลยเหรอ damage ยังไม่มีเลยดูดใหญ่ซะแล้ว แต่จังหวะมันได้คิวเอง เฉยครับ damage ไม่แรงไงตอนนี้ไม่มัน
My life is for soul to use or discard.
มีแค่หน้าคางไม้ น่ะซื้อดัดก่อน
Soul, guide me.
โอ้ยทันเดอร์หลุดยาวอ่ะ หายาวอ่ะ ไปไหนทันเดอร์ไปไหนเพื่อน แม่ใช้ไปซื้อน้ำปลาเหรอ <laughs> หายาวหายาว
With the land. Be
มารถมาลำปาง โอ้ยเดี๋ยว <laughs> ดึงช่วยเพื่อนโอ้โหแต่ล่วงอยู่ดีฮะ โดนกัดอีกแล้วอ่ะบูเจ็บอยู่เจ็บเจ็บ เอาละเปิดอันตีถอยก่อนแล้วโดนสู้ต่อฮะไปไหนอะเดโวเอาคืนเอาคืนไล่ตีต่อ <laughs> damage มันก็ไม่ค่อยแรงอะ
Guide me.
ที่หายแล้วเอ้ยเอาตัวทันเดอร์ผ่าได้ไหมเตะแล้วไป get out โอ้โหเอาแย่นะครับตอนนี้ ฝ่ายตรงข้ามเริ่ม มีของรับโดนเตะแล้วทันเดอร์มีกิมมออยู่อันหนึ่งมั้งให้ใครอะ
Flow.
กิมมอใครใช้ได้ไม่มีตัว skill เลยหรือเปล่า อ่ะมาให้ Ichor อะไรกิมมอ ไม่เอาอะขาย รองเท้า
I must not fail.
ฟินไงให้ฟินไปกิมมออุ้ยตายอ้าวแล้วตอนนี้ โอ้ทันเดอร์ทำไว้ดีด้วยนะ12 102แล้วหลุดไง เหลือ 4-5 งานยาวหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ฮะยังไม่เป็นดูดใหญ่อะเป็นบัตรบอลก่อนนะครับ
Building is pulling aggro, man.
ก็สวยอยู่ เพราะว่ามันโดน damage อยู่แล้ว
Now that I am in this state,
โดน damage ก็ตีแรง
I will share your
โดน ใส่มาครับ
if I went back.
ลำเพชร ล็อกใส่ เกเนกป๊าบโอ้โหวิ่งไปก่อนแล้วโดนพายุ
Guide me.
เจเซตเดินเป็นซับแล้ว โอ้โหชนใส่ลำเพชรไปไหนไล่ตีอยู่ป๊าบ เฮ้ย กลางอาณาเขตเราเปิดอันติ เรียบร้อยครับเพื่อนตายครับจังหวะนี้โดนใส่คิเนซิสตีต่อฮะเรียบร้อยครับผมเก็บคิเนซิสไปได้แล้วโอ้โห3ตัวลุมเซิงอยู่โดนเดโวดึงเฮ้ย กาดิยก สวย กาดิบิงมาตีเดโวบิงเอาไปก่อนนะครับ ตีไม่ทันนะครับแคนเซิลบิงไม่ได้ แข็งจัดแข็งจัด หาร้านนึงมา
Must.
เอ้ยแต่มันดูดใหญ่ก็ไม่ hard แล้วมั้ง
Legion.
ใช่ไหมส่วนมาก hard ก็ hard ดูดใหญ่ก็ดูดใหญ่ตัวตีก็ ออกดูดใหญ่มามันก็แข่งอะไรตี
There are things the Hellborn do that would make most veteran soldiers afraid.
ออก hard ไม่ต้องได้ตีอยู่เฉย ไอ้นี่ไงแมงวันออกตุ๊กตามาตัดเลือด Ichor หรือเปล่า อาจจะ มันแข่งไงครับตัดเลือดนิดนึง โอ้ยโอ้ย เจ็บ โอ้โหแล้วอติไม่มีซะด้วยดีกาดีกดมาว่าวไปแล้วครับ ดีสวยเดี๋ยวล่วงครับผมผี ว่าไงจ้าโดดใส่ตีต่อ โอ้โหมาครับเก็บผีไปได้ฮะ โอ้ยหมดนะเหลือตัวเดียวมีกินอีกโอ้โหแล้วไม่เก็บสอง เหลือแมงมัดตัวเดียวอ่ะ
Guide me.
งั้นบอกยอมแพ้นะโอ้ฟินได้หนูละ อ๋อแล้วกิมมอให้แรมเพจ
Dude, the Legion Freddy's destroyed Hellborn Tower.
เฮ้ยโอ้โหขออภัยครับนี่แมงมัด ยม โอ้โหเก็บกาดีไปได้ครับแมงมัด แต่แมงมัดมันอยู่ล่างแรงสูงสุดนะ1,800แล้วมั้งให้เล่นแมงมัดอาจจะทำอะไรไม่ได้ นะถ้ามันเล่น carry อาจจะทำอะไรได้มากกว่านี้หรือเปล่า หรือว่า main sup ออกมอกมาแล้ว เอาเป็นมือสายฟ้านะครับผม ตูมลวง โอ้ยตาฟินกูไม่รอดแล้ว <laughs> เรียบร้อยแล้วครับ 3-1 ผมว่าไม่น่ารอด รอดหรือเปล่ารอดมาขอ buff เยอะๆขอ buff เยอะๆเอา buff หนาๆ buff หน่อย มีอะไรไหม <laughs> ขอ buff เยอะๆไอ้โง่ไม่ใช่คนละ buff <coughs> เฮ้ยได้มีชาร์จบัตรบอลสู้ อีกทีหนึ่งล่วงนะฮะแต่ว่าไม่ไหวตายก่อน รอเกิดแป๊บหนึ่งครับผม มา เกิด มาแล้
I must be resolute in my faith that suit will give me strength to protect the Legion.
ว นี่โดนอีกซี เอาโดนเปิดดันแล้วแมงมัด มาดูมาแล้วเมื่อกี้มาแมงมัด ประมาณ 1,700
My life is for soul to use or discard.
1,780 กว่าหรือ70นี่แหละนะฮะยังไม่ถึง8 diamond นะฮะแมงมัด โอ้โหเรียบร้อย
Guide me.
Okay, you guys, you ready to rock? 1, 2, 3, 4. Come on, where's the guitar?
Flow
โอ้ผีรี skill ว่ะ
with the land.
คนเยอะกว่ามาดันเลยอะ เอา <laughs> กดเขียวกดเขียวไล่ฟินหรอ อ้าว เรียบร้อยครับผม แมงมัดเสียบไปโอ้ฟินล่างแยกหายเอ้ยรอบนี้ตายแน่โอ้รอบนี้มันมาดีมันมาดีอ้าวตายหมดนะครับโอ้โหเหลือ Ichor ตัวเดียวกาดีอยู่ข้างหลังนะโอเคเก็บเดโวไปได้เก็บแมงมัดไปได้อยู่แล้ว skill หนึ่งใส่เดโวฮะ
Here's a crowd, dude.
ไล่ตีอยู่ครับ มีชาร์จบัตรบอลก็แรงอยู่ครับเป็น damage จริง โอ้แต่ skill โดดไม่มีครับแล้วเดโว blink ออกไปได้นะ มาเสียไปฝ่ายละสอง
Where are you most needed?
ครับเจอมาร์กยกมา โอ้ยเขียวกันเป็นแถวเลยวะ เอาเขาเด็กแม่งเลย เขียวเนี่ยซับ ลอย เดโว โอ้โหแรงจัดแรงจัด <laughs> ชาร์จบัตรบอลเต็มพอดีครับ150
They're getting clown. Sweet comeback. An ass clown.
เวลาชาร์จบัตรบอลเยอะตัวมันจะแดงแต่ตัวแม่งแดงอยู่แล้ว
Destroyed Hellborn Tower.
มีการซื้อเกรดน้อยรีบซื้อจัง มันน่าจะเอาไม่ถึงบาแรกอยู่แล้วโอ้โห เอาละครับ3 4 1ก็ถือว่าลุมมา ลุมโอ้โหตายโดนตัน แอะเอ้ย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  ถ้ามีดูดใหญ่นี่อาจจะเอาไม่ลงนะฮะ คือมาเล่นสายตีแล้วมันก็ต้องตีแต่ว่า มันช้าอ๋อมีมงกุฎสายฟ้าแล้วนะ มันยังช้าอยู่อีกหน่อยนึง มาเจอมาแล้วมา โอ้โหฟรินตาฟริน ตาฟินแยกล่ามกุศสายฟ้าแล้วฮะฟินเกิด รีบจบดีกว่าเรา 4-5 ครับอย่าให้ เลทเอ้ยอย่าให้นาน เดี๋ยวมันสู้ได้ ดึงมีหนูกัดไปได้ครับบิงลงไป
Gangbusters took out the Hellborn's barracks. Gangbusters took out the Hellborn's barracks.
เฮ้ยพายุโอ้ พายุ หลบ skill มากาดีแต่ตายอยู่ดี <laughs> ครับรีบช่วงบ้านอยู่ครับผีเปิด ulti แล้ว นี่กดเขียววิ่งใส่ฟินเลยนะ แล้วไงครับเดโวไปกัดกาดี มาช่วยเพื่อนนะครับเปิด ulti แล้ว เฮ้ยโอ้โหแรงจัด ไปไหนแมงมัดโดนใบมาโดด
Ass clown.
ตีป้อมดีกว่า
Where are
โอ้ยสะท้อนโอ้โหเจ็บเจ็บ เอาแล้วเต้าฟินกูล้วง ตีสู้มามีดูใหญ่รออะไรโอ้ยจะได้ตีเปล่าดูใหญ่ดูใหญ่สู้ดูใหญ่สู้เปิดดาร์โอ้โหเรียบร้อยฮะ ถอยลงเลยลงเลยสู้สู้สู้อุ้ยทีเดียวโอ้ทีเดียวเอ้า ได้ไหมขอทีนึงทีนึงทีนึงโอ้โดนพายุเรียบร้อยล่วง เวนเอ้ยเกือบรอ ตัวขัดแม่งเยอะชิบหาย อ่ะรอเกิดก่อนนะไม่ได้มาแลกล่างด้วย มาเกิดมาแล้ว ออกเป็นดาบน้ำแข็งนะฮะอุ้ยเมื่อกี้ฟิน Q3 เลยเหรอไหนทำไง Q3 ไหนดูดิ ปึ๊บปึ๊บอ่ะกอก่อนนะครับกอ โอ้มันเอาคองฮะนี่ดูเจ้าฟิน โดนใบกดตัวทองแยกล่างยิงสวน ไงนะดูฟินโดนดึงโอ้ยฟินโหดอยู่เนี่ยฟินจุกเก่งอยู่เนี่ยฟินนี่เกม1เกม2เกม3เย้เค ฟินมันเอาเรื่องตอน นี้
Now that I am in this state,
ยันโหวตยอมแพ้แล้ว
would I be accepted if I went back?
เอาดันน้ำแข็งนะไปคอนไป35ทีแล้ว โอ้ยชอ33แล้วฟิน มา 20กว่าเหมือนกัน
I must not fail.
ตันเดอร์หลุดไปก่อนนะดี น่าจะแบบ 4-5 จะ
Through the blessing
รอของเท่ากันนะ
of Soul!
มันเอาฟินยากแล้วฟินแม่งแยกล่างก็มีนูก็มี
Dude, the Legion Frey destroyed Hellborn Tower.
เสียบเอ้ามา โหสะท้อนปะ นี่ฮะแมงมัดโดนดึงออกมาฟินยิงโคตรกระตุกอ่ะโอ้โหดูดิ แม่งยิงกระตุกจ้า เดินไม่ออก เรียบร้อยสองทางแล้วไป
Hellborn's Barracks.
GG ครับผมตอนนี้
Hellborn's Barracks.
There are things the Hellborn do that would make most veteran soldiers afraid.
ไม่ใช้ดาบฟ้าได้ปะเนี่ยไม่ได้อะมันเป็นตัวใหม่ <laughs> ตัวใหม่คำว่านิยามตัวใหม่คือเท่าไหร่อะ 5ฮีโร่
Will acknowledge me!
ล่าสุดเหรอ ใช่ปะ ผมมาตัวแรกตอนตัวอะไรวะคิงเขาหรือเปล่าไม่แน่ใจ
There I am losing.
มาเล่นตอนคิงเขาเพิ่งมาง่าย
I must
ๆเหลือดีนาลีนวะจำไม่ได้ผมลืม ไม่รู้ว่าดีนาลีนหรือคิงเขา แม่งเขียว
Dude, the Legion Frey destroyed
นี่พุ่งใส่แล้วฟินได้คิวไปก่อนนะ ฟิน ซูม ไปครับ3ทาง เรียบร้อย จบเกม วิงโบ
I must
เนี่ยเป็นสายตีเลย
protect the Legion.
แบบมาดาบคู่ ออกดาบคู่เสื้อน้ำแข็งสายอะไรก็ไม่รู้ นี่ยมละมุด กดเสื้อน้ำแข็งอะฟินตัวทองยิงเจอดึงเข้ามาเรียบร้อย <laughs> มันออกไปเรื่อยนะแมงมัดผมยังไม่เข้าใจเลย เอามาตัดเลือดอ๋อมองแมงมัดอะใส่เบิร์น ใส่เบิร์นออกดาบคู่ฮะไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้เล่นไปสายไหน โดนใส่โอ้ยป้อมตี ผี อุ้ยพายุ จะตรุยมาเพื่อนกลับก่อนไหม เดี๋ยวขอตีคีบเลี้ยงเลือดก่อนละกัน โอ้ฟินเอาดูอ่ะฟินโอ้โหฟินตัวใหญ่แล้วเอาโดนดึงเขาบ่อเรียบร้อยฟิน <laughs> จบเลยแล้วกันนะจบที่35ตัว ก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย